นะครับประเดิมอีกแล้วนะครับแซงกาเจอกับไนท์โรสนะครับแซงกาเริ่มก่อน เราพูดว่าแซงกาเริ่มก่อนที่แต่ไม่รู้แซงกาว่าจะอยู่ถึงหรือเปล่านะ
ครับ
นี่นี่วิดีโอที่เท่า
ครับ
เปิดเจ็ด
ไหร่แล้ว
วิดีโอที่หกนะครับผมเสียไปสองนะครับเนื่องจากเจ้าของเจ้าตัวแพ้ไป
ขายกันอย่างนี้เลย ไม่มันคือการซ้อม
ซ้อมก่อนเอาจริงเสมอ
จริงครับ
ไม่ครับในโรเชคโหดเกินครับ
เออผ่านเถอะนะ
เข้าเทิร์นจั่ว
อุ้ยเสียตัวยังครับฝั่งนี้เสือได้อีกแล้ว
ไลท์ ตัวเริ่มจั่วก่อน ควิกชิลเปิดห้าหาสาม ไม่เจอ
นี่เป็นสาเหตุที่จัดมาเจธรรมดาดีกว่า
อืม
ใช่ใช่ดูดูเสถียรกว่านะ
อืม
ดูเสถียรกว่าไม่ต้องไปกังวลเรื่อง
มาเล่นมาเจสแซงการ์ดได้แต่ต้องมีโปรโมเกตหนึ่งมาเจส
เชี่ยหน้าผีไม่ขึ้น
สามคลิกกลาง
ชิบหายแล้วอีสัตว์เลยแปดพันแวน
เข้าเลย
การตอนนี้ยังกันได้
ขี้แวนพลังข้าง
แล้วก็ ขอหนึ่งที่ครับ
หมื่นแปดไปขอหมื่นห้าหน่อยผ่านเลยครับ
จั่ว
เชี่ยกระผีไม่ขึ้น
มือ
ไลท์ ออเดอร์ บัตดา
ดรอโอเคได้อยู่ ลงได้เกต
ยิงไหมครับ
ลงลงเริ่ม
ยังไม่ยิง
ไม่ไม่คุณเล่นออเดอร์ไปแล้วคุณยิงไม่ทันแล้ว
หนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งหนึ่งสอง
อ๋อรับหมดเลยเหรอ
รับ
ผ่านไป
เด็กนี้มันไม่ได้มีใจเยอะขนาดหรอก
อืม เองไม่ได้
แย่มากผมแพ้กับ
ไปยะ
ไม่มีปัญหา
จริง
<laughs> หน้าผีไม่ขึ้น
พี่เชื่อ
ด่ามันจะอะไรขนาดนี้
เย้ย
ไม่ไม่ หมื่นไหม
ไม่ป้องกัน ขี้โอ้ยเก่ง หน้าผีไปแล้ว
วางกลางเหรอ
ขี้พลัง
ผ่านเถอะ
กลาง
แฟนจัว
เสียของนะ
คิดแบบ
ผมตีหนึ่งที่เองไม่ตายหรอกเจ็ดอะเธอหน้า
คิดการใหญ่แบบ ดู
อ่ะขอยิงฉุบ
ดูจำแล้วนำไปใช้
อ่าโอเคก็ไม่ได้ใช่ไหม
ลุยต่อเฉย
อย่าบอกนะ
คอหน้าผี
แล้วก็ถอยหลังบิด
ยังอ่ะ
จริงๆไม่น่าจะใส่ข้างนะจริงๆอ๋อเผื่อได้เพย์เทนะ
บิดเลย
อืม
เออไม่รู้นะ
งั้นก็ตีกลาง
นี่คือวิธีแก้ไขเฉพาะหน้านะ
จบ
ทิ้งโม่สอง
แล้วคาร์บาปะ
ไม่ไม่ไม่ทิ้งมือโม่สองแล้วก็หยิบมือหนึ่ง
นี่มันตายแบบได้ใช่ไหม
เรือ
บังคับเกิดเหรอ
อุ้ยแต่มืออย่างฉีเลยเริ่มเลยบริช
มา
เดี๋ยวนึง
ตั้ง
อ่ะเมื่อนักผจญภัยตายครั้งแรก
ทุ่มตัว
โม่
เก็บนักผจญภัยสองใบขึ้นมือ
สองไป
โอ้โห
ติดใช่ไหม
เอาวะ แบบนี้เริ่มสวย
ข้าง
ใจเดียว
ครั้งแรกเลย
ได้เดียว
น อ๋อต้องครั้งแรกอ่ะ
บอด หมื่นสี่เราถึงสิบแล้วผมกดไปสองรอบถึงแน่ๆ
ดีอ่ะผ่านเลยผ่านเลย
อืมเดี๋ยวนะ
ผ่านผ่าน ชิบหายทำเหี้ยอะไรลงไปวะ
รู้เลยช้า
ไอ้เหี้ยกูน่าจะปล่อยสัส
น่าจัดอีกแล้วเหรอ
อาลาปาปา
เฮ้ยของหายากเฮียหน้าของทีดี
เอ้ยทำไมน้องไม่มีได้ไงอ่ะตีกลาง
คาร์บาร์
ตีกลาง
คอเจ็ดเบอร์เจ็ดคอ
กล้า
ก็
เกียร์หนึ่ง
ลืมเหมือนกันว่ากูต้องลิง
หก เจ็ด
เป็นใบที่ผมไม่เคยใส่เลย
นี่เลย
เฮ้ยตอนทีดีใส่ได้
ไม่ไม่ทีดีมันไม่ได้ใส่จริงพี่พี่บอกให้เขาทำมุกเขาไม่ทำเสียดายยัง
ตอนบล็อกแรกอ่ะมันไม่ได้มีอะไรมากมันยังใช้เป็นช้อยได้
ฮะ ไม่ไม่ไม่เป็นไรพี่พี่อยากให้ตัวนี้มีมุกไหมเสียดาย
เฮ้ยเขาไม่รู้ไงตัวอะไร
อืม
อ่าเดี๋ยวนะพี่จั่วมาได้ใช่ไหม
คาร์บาร์เอ้ยอันนี้ต้อง ถูกไหม
ถูกแล้วครับ
เออจริงๆมันผิดแต่ช่างมันคาร์บาร์ คอหนึ่ง
เริ่มเลยครับ
มา
หนึ่งขีดตีข้าง ข้างก่อนเออเดี๋ยวนะห้าพันเลยเหรอ โอ้ยอย่าชิบหายต้องเอาตัวนี้ตีเนี้ย
ให้แดมไปเลยดีไหม เนี่ย
อ๋อแล้วก็ลิงก์ต้องข้างๆอยู่ดีอะ ผ่านไป
เปิดห้าสาม
ในวันไม่ขึ้นเลยเว้ย
หยิบทิ้งเลยรีดออก
อุ้ยรีเด็กเหรอ
ใช่
มีแล้ว
ไม่มีหรอกพูดไปนะ
อ่ะ
สิบเอ็ด
เริ่ม
มาเลย
ยี่สิบเอ็ดไป
ลิงก์กลาง
หมื่นห้า
เพนเทรตนะสามพิ
สองหมื่น
แวนต้องเป็นแซงการ์ดด้วยเหรอสกิลบวกถึงจะติด
ลุกทำอะไรไหม
หืม
พลังบวกถึงจะติดต้องแวนเป็นแซงการ์ดด้วยเหรอ
ลิงก์กลาง
ไม่มีฟอสสองเออใช่ไปมีแสงกา
กันได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อมือมือไม่ค่อยดี มีไม้ตายไหมแต่มันปิดไม่ได้เมื่อกี้ อุ้ยผมไม่ใช่ครบเหรอ มีเกตแต่
ปล่อย
ไม่ป้องกัน
ไม่มีไนท์วันเลย
สองขี
อ่ะเสมอแล้ว
ดอชัว ยีน
อุ้ยเช็คโหดขึ้นมาเฉย
ก็แค่สองขีด
เอาแล้ว
ผ่านเทิร์น
หนึ่งเดม ห้าเวฟ ต่อให้ปล่อยทุกเวฟก็ยังเป็นหกอ๋อก็
ปล่อยทุกเรื่องก็จะไม่โดนก็ตาย
ก็กันหนึ่งเวฟ <laughs>
ก็ตาย
ก็เป็นการต่อให้ไง
ต่อเยอะไปนะ
นาผีเลสโมห้า
เขากันแค่เวฟเดียวพอถ้าเช็คไม่เจอขี้นะ วัดดวง อุ้ยสามขี้เลย
ก็ยังเหลือในกองเยอะแยะ
ก็อีกขี้สิบหกเหรอ อ่ะมา
เลสโมห้า
อันนี้คือเตรียม
ไม่เตรียมไม่เตรียม
เฮ้ยได้ตัวเล่นอยู่
Draw
โอ้ยมาแล้วคอมโบเฮ้ย
คอในมิด
เดี๋ยวนะ
กระดูก
ไปนี้ต่อ
ในโกโบนทิ้งมือหนึ่ง ใต้กอง คอกระดูก
เฮ้ย
ไหนก่อน
เขาจริงจังมาก
มีใช่ไหมวะ
เฮ้ยต้องรีบีแล้ว
มาในเอ้ยบิงกับบาบูนไหม จวนหนึ่ง
อืม
บาบูน
กี่เว็บตอนนี้
ห้า
นักเจรจาแห่งโลกมารกูเซียน
อันนี้เข้ามา
กูเซียนเลยเหรออ่ะตีสองเลย
กูเซียน
ดอจั่ว
ผ่านไป
สองสองคอมหนึ่ง เลือกคอลัมน์นี้
สองสองสามแปด
คอมอีกหนึ่ง
สองได้ จริงๆกูควรทำเมื่อกี้อย่างนี้เมื่อกี้
<laughs> ประสบการณ์ชียังน้อยไปนะ
ใช่ เฮ้ยหวานแบบ
หนึ่งสอง
เริ่ม
พลังแหวนขี่ข้างครับ
สามสี่
มาเริ่มเริ่มเริ่ม
มาเลย
ห้าหก
ลิงยิงดาเมจ
เจ็ดแปดเก้า
แล้วก็เพเนเทรตด้วย
หนึ่ง
ยิงหนึ่ง
สองสาม
สามพิกลาง
สี่ห้า สามสี่
จบเทิร์น
ห้าหก เจ็ดแปด เก้า หมดแล้ว คีเอ่อ ออกข้างออกข้าง คีเดียวก่อน พีจีไหม
ระเบิด
ผ่านเลย
How much มือ จั่ว
เซนการ์ด
เด้งตัวเองแล้วก็มือไหม
ตอบโจทย์
ต้องลงทุนขนาดนั้นเพื่อจั่วเลยเหรอ
ฟอร์ข้าง
ใช่
ฟาร์มใช้ได้นะ
ก็เฮ้ยเห็นมือก็จะรู้อ่ะเริ่มเลยมีแค่นี้
คอมีไหม
ข้างแล้วก็กลาง ผ่านไป
มันอย่างนี้ก่อน
อืม
มีบาสสาม กดได้
มาแล้วนะครับสำหรับ Sanctuary Guard นะครับ
โอ้ย บาส คอ จัว สวย ก็เยี่ยแล้ว คอเทคคาร์บาสจัว
โอ้
โอ้โห กูละท่อ
โอ้รู้วิธีรอดแล้ว
อุ้ยมีหนึ่งถึงสามอีกยังท้ออีกเหรอ
พอดิ
ท้อทำไมมือสี่ใบ เนี่ยผม
ตรงนี้วัด
ไม่ป้องกัน
สองกี้
ผมไม่ป้องกัน
บริกิต
บอด
ไอ้ฮิวแน่นอน
ตาย
อ่าโอ้ยไม่แวนไม่ไหวเลย
แรงจริงว่ะ
ไม่แวนไม่ไหวเลย
กูจะอ้วก เหี้ย กูรู้สึกผิดไง